พี่เนก
หืมมีอะไรเหรอน้อง PANDA
ดูนี่ โลดคุงพี่รู้จักมันบ้างไหมไอ้โลดคุงเนี่ย
อืมคุ้นๆอยู่นะเหมือนน้อง PANDA จะเคยบอกมีอะไรเหรอ
ผมจะให้พี่เน็กดูอะไร พี่ดูนะดูมันขับ พี่ดูดีๆนะ พี่เห็นอะไรไหม พี่มองเห็นอะไรไหมถ้าพี่ไม่เห็นผมสโลว์ให้ช้าๆ พี่ดูดิรถซีซั่น24ความแรงอะไร290มันใช่ไหมอะพี่ แล้วพี่ดูเวลาสนามนี่ดิดูมันเล่นไว้1 นาที 11อ่ะมันคือเวลาเจ้าสนามของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเลยนะเล่นโง่ๆแบบนี้เจ้าสนามได้ไงมันใช่ไหมอะพี่ นี่แล้วผมเอามา test เลยรถซีซั่น26เลยความแรงมันยังแค่284เองนี่ใส่อะไรจัดเต็มด้วยนะ แล้วของมันรถซีซั่น24มันจะแรง290ได้ไงมันใช่ไหมอ่ะมันปกติหรือเปล่าอ่ะ แล้วนี่นะผม test ให้ดูสดๆชัดๆเลยเนี่ยมาเทียบกันเลย ดูแค่นี้ก็รู้แล้วอ่ะพี่ มันไม่ใช่เลยและไม่ได้มีแค่สนามเดียวหลายสนามมากที่ความแรงมัน290อย่างเงี้ยทั้งๆที่เป็นรถซีซั่น24แล้วผมก็บอกพี่มาตลอดทำไมพี่ไม่สนใจผมบ้างเลย
พี่ไม่ได้สังเกตให้ดีเลยไม่รู้ว่าเขาใช้โปร
โหพี่ผมน่ะฟ้องพี่ผม report ไปทั้งในเกมเป็นสิบสิบรอบเลยแล้วพี่ก็ตอบกลับแค่ว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้เร็วที่สุด ผมก็ร้องเรียนไปทางช่องทางร้องเรียนพี่ก็ยังตอบกลับว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้เร็วที่สุด พี่จะตรวจสอบไปถึงเมื่อไหร่อ่ะคนที่เขาตั้งใจเล่นเขาเสียกำลังใจนะ แล้วอีกอย่างนะที่ผมมาฟ้องพี่มาผมไม่ได้มั่วๆนะไอ้นี่มันเคยมีประวัติโกงเกมมาก่อนนะดูดิโคเรียสกิดนาที25ให้พ่อมันเล่นเถอะ ก่อนที่ผมจะมาฟ้องพี่เนี่ยผมส่วนตัวไปหามันแล้วนะวันจันทร์ก็ไม่ตอบอังคารก็ไม่ตอบมันบ่ายเบี่ยงผมอ่ะผมก็เลยทักไปหาคนรู้จักมันให้ไปเตือนมันว่าให้หยุดใช้โปร ไอ้คนรู้จักก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ ตรวจสอบอะไรอ่ะ เนี่ยผมทักไปหมดอ่ะใครรู้จักมันอ่ะคุยให้หน่อย แล้วสิ่งที่ผมได้คำตอบก็คือ เขาไม่ได้โปรเขาบอกว่าเขาไม่ได้โปรเขาบอกว่าเขาแต่งเครื่อง
แต่งเครื่อง
เฮ้ยไอ้โลดเองมันอ่อนหัดจนถึงขนาดต้องใช้โปรใช้วิธีเล่นสกปรกเลยเหรอวะ
โปอะไรผมไม่ได้ใช้โปผมแต่งเครื่องเอาแต่งเครื่องไม่โดนแรงโถถ้าผมใช้โปป่านนี้ผมโดนแบนไปละ
โอเคในเมื่อเองยังแถยังไม่ยอมรับความจริงก็ไม่ต้องคุยกัน
ผมก็ไม่ได้กินหญ้าที่เขาดูเขาก็ไม่ได้กินหญ้าเอาตรงภาษาชาวบ้านเขาคงจะเรียกว่าแถ
ก่อนอื่นนะผมไม่ได้มาฟ้องเพื่อต้องการจะให้ใครต้องมาเกลียดใครแต่ในเมื่อมันทำผิดผมได้เตือนไปส่วนตัวฝากคนรู้จักไปเตือนกด report ตามขั้นตอนมันก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมแล้วยังมาท้าทายอีกว่าถ้ามันผิดจริงมันโดนแบนไปแล้ว ในเมื่อทำตามขั้นตอนแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ต้องให้สังคมตัดสินและผมก็ยืนยันว่าคนทำผิดในเมื่อให้โอกาสแก้ตัวแล้วยังไม่หยุดก็จะต้องไม่มีที่ยืนในสังคมเพื่อให้สังคมเกมมันน่าอยู่สงสารคนที่เขาตั้งใจฝึกกันมั่งกว่าเขาจะฝึกกันได้เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนและต้องมาเจอไอ้พวกเล่นสกปรกอย่างเงี้ย น่าหมั่นไส้จริงๆ